ก็คือเมื่อเขาทำพิธีหรือว่าเผาศพเสร็จเนี่ยก็คนเนปาลหรือว่าคนฮินดูเนี่ยเขาจะถอดชุดทั้งหมดเนี่ยทิ้งออกไปเลยทิ้งลงแม่น้ำทิ้ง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 ไปเลยแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ ห่มขาว แล้วก็ตัดจุกที่หัวเนี่ยออก เพื่อให้แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คนตายหรือว่าคนที่สูญเสียชีวิตไปแล้วจดจำเนี่ย ก็ให้เขาจำในสิ่งที่ เราทิ้งไปในแม่น้ำนั่นแหละ เนี่ยคือ สิ่งที่เราเห็นก็คือพิธีกรรมนี้ก็จะมีเฉพาะ ฮินดูเท่านั้นนะแต่บางพื้นที่ในประเทศแถบอาเซียนเราก็มีเหมือนกันนะทำพิธีแบบนี้ก็คืออันไหนที่คนตายเขาจำได้ก็จะเอาทิ้งไว้อย่างเงี้ย คนที่ไม่มีบ้านไม่มีช่องก็มาเก็บไป ก็พอเผาศพเผาอะไรเสร็จแล้วก็ล้างไม้ล้างมือเหมือนกับบ้านเราเลยคล้ายๆกัน